คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางหวยฮานอยสูตรวัดดวงนะคะ งวดประจำวันที่เจ็ดเดือนมีนาคม ปีหกสี่นะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่หกกันก่อนเลยนะคะ ผลของวันที่หกสูตรวัดดวงนะคะ ปกติออก ห้าศูนย์สามนะคะ ห้าศูนย์สาม เพื่อนๆคะเด่นเลขศูนย์และเลขสามนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ วิ่งศูนย์และรูดสามก็เข้าเต็มๆนะคะเพื่อนๆ เข้าทั้งศูนย์และสามเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเข้า ทั้งเลขวิ่งและเลขรูดนะคะ แล้วตัวที่ต้องเจาะให้เข้าเป็นตัวกลับนะคะ เข้าเป็นตัวกลับ ส่วนสองตัวล่างนะคะ พิเศษออก สี่ สาม นะคะ เพื่อนๆ เข้าเป็นตัวกลับเหมือนกันค่ะ ตัวกลับเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสามนะคะ ก็คือเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพื่อนๆที่ตามสูตรวัดดวงนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ แล้วก็ ปกตินะคะ ปกติออก ปกติออก เก้าหนึ่งแปด นะคะ เก้าหนึ่งแปด ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ตัวเดิม มาปกตินะคะ ของพิเศษเนาะ มาเป็นตัวกลับ เราเข้าตรงๆเลยนะคะ เราเข้าปกติตรงๆเลย สามสี่ นะคะเพื่อนๆ แล้ว วี ไอ พี นะคะ สองแปดศูนย์ นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งศูนย์ก็จะเข้าแปดศูนย์นะคะ แล้วก็ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขศูนย์ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้เราปังสุดๆนะคะ เราไม่เข้าแต่หนึ่งแปดนะคะ ถ้าที่จริงแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้อมจะให้หนึ่งแปดแปดหนึ่งเกือบทุกทุกนอยเลยนะคะ ทุกๆวันด้วยเพราะเป็นตัวที่ต้อมชอบมากๆนะคะ ตัวนี้ออกบ่อยด้วยนะคะ แต่วันนี้ต้อมไม่ได้เจาะ หนึ่งแปดนะคะเพื่อนๆต้องไม่ได้เจาะหนึ่งแปดให้เพื่อนๆเลยเนาะเราก็เลยไม่เข้านะคะไม่แตกทั้งสามน้อยเนาะไม่เข้าแต่เรายังโชคดีนะคะตัวนี้เราได้เป็นสามตัว ตัวกลับนะคะเพื่อนๆตัวนี้เนาะต้องให้ที่แปดเก้าหนึ่งนะคะ ต้องให้ที่แปด แปดเก้าหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ปังสุดๆเลยนะคะ ยังไงเราก็ไปตามกันต่อเลยนะคะฮานอยสูตรวัดดวงค่ะ งวดประจำวันที่เจ็ดเดือนมีนาคมปีหกสี่นะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะเพื่อนๆจะเป็นเลขสี่กับเลขเก้านะคะ เลขสี่ก็จะมีสี่ศูนย์นะคะ ตามก่อนเนาะตามสี่ศูนย์อีกวันหนึ่งนะคะเผื่อมาตัวเดิมเนาะเพื่อนๆอาจจะเล่นเป็นศูนย์สี่ก็ได้นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะคะ ส่วนเลขเก้าก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขเจ็ดนะคะ มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขสี่ รูดเลขเก้านะคะเพื่อนๆ นำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะเด่นเลขสี่กับเลขเก้ามีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะคะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปดตัวกันคือเลขเจ็ดนะคะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปดนะคะเพื่อนๆคะต้องให้ ต้องให้สิบสองชุดนะคะเพื่อนๆไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ตามนะคะ แล้วที่สำคัญต้องเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะเพื่อนๆซื้อหวย อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ชอบเลข ฮานอยสูตรวัดดวงนะคะไปดูคลิปตารางฮานอยสูตรหนึ่งได้เลยนะคะเพื่อนๆนำเลขในตารางไปจับชุดเลขที่เพื่อนๆชอบหรือนำเลขในตารางไปคู่กันนะคะกับเลขที่เพื่อนๆชอบได้เลยเนาะ เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะต้อมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ เพื่อนๆเล่นหรือตามต้องเล่นอย่างมีสตินะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เพื่อนๆถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการทำบุญจะได้ต่อบุญนะคะเพื่อนๆเราจะได้มีโชคมีลาภนะคะเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย